อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยกระเป๋าใหม
สวยไหม่อ่ะ
คุณเคยที่จะซื้ออะไรมาฝากฉันบ้างไหม
ก็นี่ไง
ยีต้องเข้าใจด้วยนะ ฉันก็ลำบากเหมือนกัน เพราะเดือนหน้า ฉันก็ต้องคลอดแล้ว
ชี
เอายีมานั่งก่อน
นี่เธอฉันมีอะไรให้เธอดูนะวันนี้
อะไรอะไร อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยกระเป๋าใหม
สวยไหม่อ่ะ
สวยมากเลยเธอ
นี่กระเป๋าโค้ชนะแฟนฉันเพิ่งซื้อให้ฉันเองดูสิ
ใช่มัน มันแพงมากเลยนะเธอเนี่ย
ใช่เนี่ยโอ้โหสวยมากเลยอะข้างในเนี่ยยังไม่ฉีจ๋านี่รู้ไหมวันนี้ยีมีอะไรจะมาอวดนะ
อะไรอ่ะ
เธอดูนะวันนี้นะฉันน่ะมีนาฬิกาสวยสวยสามีฉันนะเพิ่งซื้อให้ฉันนะเธอรู้ไหมฉันบอกให้แกว่าไม่ต้องซื้อมาแล้วฉันมีโค้ชหนึ่งอันแล้วอะแต่แกก็จะซื้อให้ฉันอยู่ได้อะเธอดูสิเนี่ยนะเธอรู้ไหมห้องไรคุชชี่เลยนะ
อืม อ๋อ
สวยมากเลยเธอรู้ไหมอันเนี้ยแพงมากเลยเธอรู้ไหม
สวยสวย
เธอลองใส่ดูสิสีเนี่ยเหมาะกับชุดเธอมากเลยอะสวยสวยเธอดูสิอันนี้แพงมากเลยยังไม่พอนะเธอรู้ไหมสามีฉันฉันเบื่อจริงๆเลยให้แกไม่ต้องซื้อไม่ซื้อซื้อมาตั้งให้อีกสองเรืองน่ะดูสินี่อันเนี้ยแก๊สโอ้โหแบบไฮโซมากเลยอะสีทองด้วยนะเธอรู้ไหมเธอดูสิ
อืม
สวยสวยสวยไหมอะ
สวยสวยสวยอืมสวย
สวยใช่ไหม เธอวันหลังอะให้ผิงซื้อให้เธอบ้างสิ
นี่พิง ฉันถามอะไรคุณหน่อยสิ
ว่าไงที่รัก
ทุกวันนี้เวลาคุณกลับมา คุณเคยที่จะซื้ออะไรมาฝากฉันบ้างไหม
ก็นี่ไง ของโปรดของฉีเลยนะ
คุณนี่เข้าใจอะไรยากจริงๆเลยอะฉันหมายถึงไอ้พวกกระโปรงกระเป๋าของสวยๆงามๆที่ผู้หญิงเขาชอบใส่กันน่ะ
อ๋อ ผิงเข้าใจละ แต่ผิงคิดว่ามันสิ้นเปลืองไปอ่ะ แต่ถ้าที่รักอยากได้ เดี๋ยวผิงซื้อให้นะ
อืม
แต่ต้องรอผิงเก็บตังค์ก่อนนะ
จ้า อย่างนี้คุยกันเรื่องๆหน่อย ไปเราไปกินข้าวกัน เออ ที่รัก
ว่าไง
พรุ่งนี้เรามีนัดตรวจครรภ์นะ คุณลาหรือยัง
อืม ลาละจ้าไม่ต้องเป็นห่วง ไป
ค่ะ พิง คุณดูนู่นสิ พิง ที่ฉันเคยพูดไว้ว่าอยากได้เครื่องประดับอะ ฉันไม่อยากได้แล้วนะ
หืม ทำไมล่ะ
ก็คุณดูครอบครัวนั้นสิ ดูแล้วมีความสุขมากๆเลยอะ เห็นแล้วก็อดปลื้มไม่ได้ ฉันว่านะ อย่าไปยึดติดกับสิ่งสมมุติ คนทุกคนอะ จะสุขจะทุกข์ ก็อยู่ที่ตัวเราเองนั่นแหละ
ครับผม ไปเราขึ้นรถกัน
ฉี ฉันจะทำยังไงดีอะ
เธออย่าเครียด
เกิดอะไรขึ้นเหรอชี
พิง พอดีว่ายีเยียเดือดร้อน มีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงิน ฉันเลยคิดว่าจะช่วยเหลือเขาหน่อย
ฮะ อะไรนะ อีกแล้วเหรอ
คุณจะตกใจทำไมเนี่ย
ก็สามวันก่อนอ่ะสามียียีอ่ะมายืมตังกับผิงตั้งสองรอบบอกว่ายียีมีความจำเป็นต้องใช้เงิน ตอนเนี้ย ก็บอกว่าจำเป็นต้องใช้เงินอีกแล้ว ทำไมบ่อยจังเลยอ่ะ
อะไรนะผิง สามียีมายืมตังค์กับผิงงั้นเหรอ
ก็ใช่ไง
สงสัยว่าเขาคง ฉี ยีขอโทษนะ ยีไม่รู้จริงๆอะว่าสามียีมายืมเงินกับผิงอะ ตอนนี้ยีอะยีมายืมเงินกับฉีอีกอะ
ยียี ฉันเสียใจด้วยนะ ยีต้องเข้าใจด้วยนะ ฉันก็ลำบากเหมือนกัน เพราะเดือนหน้า ฉันก็ต้องคลอดแล้ว
ผิง ฉี ยีขอโทษนะ เป็นเพ่อยีคนเดียวเลยอะยีมันโลก เดี๋ยวก็ไปให้แกซื้อแบบนี้ให้แบบนั้นให้ สงสัยอะแกก็คงไม่มีเงินอะก็เลยต้องไปยืมผิง มาซื้อให้ยีอะ
ชีเข้าใจอยู่ แต่ยีกลับไปอ่ะ ยีก็ต้องคุยกับสามีให้เข้าใจนะ
ฉี เดี๋ยวยังไงอะยีจะรีบหาวิธีเอาเงินมาคืนให้ฉีนะ ผิง ให้เวลายีสองสามวันนะ เดี๋ยวยีกลับบ้านไปคุยกับสามีก่อน ว่าจะทำยังไงดี เดี๋ยวจะเอาเงินมาคืนให้ผิง ให้ฉีนะ
ได้
ใจเย็นๆล่ะ
งั้นเดี๋ยวยีกลับก่อนนะ
โอเค โอเค
ชี เห็นไหม คนเราอ่ะอย่าไปยึดติดกับสิ่งสมมุติ คนทุกคนจะสุขจะทุกข์อยู่ที่ตัวเรา ใช่ไหมชี
ใช่จ้ะ
มา เรามากินข้าวเหนียวหมูทอดกัน
ข้าวเหนียวหมูทอดอีกแล้วเหรอ
ของโปรดเธอไม่ใช่เหรอ มา ร้านโปรดเธอเลยนะเนี่ย
ตลอดเลยนะคุณอะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นบ้างก็ดีนะ
อืม อืมดูสิออกจะน่ากิน
นี่ของโปรดของฉัน ฉันให้คุณกินก่อน
ชอบใจจ้ะ
เร็ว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  <laughs> อร่อยไหม
อืม อืมอร่อยจังเลย
ข้าว
ขอบใจจ้ะ